สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน2คลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิปสำคัญนะครับผมทำหน้าปกคลิปที่ ไม่เหมือนคลิปอื่นนะครับเป็นหน้าปกดำเลย นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะทบทวนเรื่องราวที่พูดเป็นภาษาพูดนะครับผมไม่ได้พูดเป็นหลักการเกี่ยวกับ quaternity หรือหลักการเกี่ยวกับพีระมิด2ยอด แต่ผมพูดแบบให้เข้าใจเลย ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่นะครับหัวใจมันอยู่ตรงนั้นเลยครับสามารถย้อนกลับมาฟังได้นะครับในคลิปปกดำทั้ง2คลิปนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับ อาซีเกมนะครับที่กำลังจะจัดขึ้นมหกรรมซีเกมครั้งที่33ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่9ถึงวันที่20ธันวาคมที่ถึงนี้นะครับ ผลปรากฏว่านะครับ มันมีเหตุการณ์นะครับที่เซอร์ไพรส์พอสมควรคือทั้งทีมฟุตบอลชายและหญิง ของกัมพูชานะครับ ต้องมาอยู่ร่วมกลุ่มกับทีมเต็งแชมป์อย่างทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะ กัมพูชาส่งมา300คนครับผมก็พูดกับให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะครับว่า จังหวะนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเป็นห่วงนะ คือจริงๆแล้วไอ้เรื่องการแข่งขันกีฬาผมเข้าใจครับเป็นมิตรภาพนะ แต่นะครับเราอาจจะไม่สามารถควบคุม คน นะครับในชาติของเราได้ทั้งหมดหรอก นะครับเพราะว่าสิ่งที่กัมพูชา ทำมาในระยะหลังเนี่ยมันรู้สึกมันทำร้ายจิตใจคนไทยมากพอสมควร นะครับหรือในอีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าเกิดนักกีฬา300คนของกัมพูชาสักคน2คนเนี่ย เดินไปสะดุดบันไดหัวทิ่มลงมาอย่างนี้ครับ <laughs> คือเขาสามารถพูดอะไรก็ได้อะที่มันเป็นผลร้ายกับชาติเราอะคือพูดง่ายๆว่าผมพูดถึงเรื่องนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับพรหมทัณฑ์พรหมทัณฑ์หมายความว่าไม่ต้องไปยุ่งไปเกี่ยวครับไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองแต่เราไม่ยุ่ง เหมือนเราไม่มีตัวตนนะเหมือนเขาไม่มีตัวตนนะบนโลกนี้ คืออยู่คนละภพคนละชาติไปเลยอะคือไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเกี่ยวกัน นะครับแต่ก็เข้าใจทางมนตรีซีเกม นะครับซึ่งท่านประธานมนตรีซีเกมนายกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะนายกมนตรีซีเกมใช่ไหมฮะ ประธานมนตรีซีเกมก็เป็นคนไทยนะ ท่านก็บอกว่าต้องให้สิทธิ์ในการแข่งขัน แต่จริงๆแล้วนะครับผู้ที่จะหนักใจที่สุดคือฝ่ายจัดการแข่งขันก็คือทาง ประเทศไทยเรานี่แหละครับ จะต้องดูแลความเรียบร้อยนะครับดูแลความปลอดภัยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างผมพูดแล้วถ้าเกิดไปสะดุดบันไดล้มขึ้นมาแล้วมาโทษว่า เราไปทำอะไรเขาคงยุ่งเหมือนกัน นะครับและครั้งนี้นะครับ กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างมากในหมู่แฟนบอลนะครับกัมพูชานะเขาฮือฮากันทั้งประเทศเลยนะ เมื่อทีมกัมพูชาทั้งทีมชายทีมหญิงเนี่ยต้องอยู่ร่วมสายกับทีมชาติไทยครับ โอ้โหครับมันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ครับว่า ยิ่งมีประเด็นกันอยู่ก็ยิ่งมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคณะกรรมการนะครับ จัดการแข่งขันซีเกมนะครับได้ทำพิธีการจับฉลากแบ่งสายนะครับฟุตบอลชาย ซึ่งมีทั้งหมด10ชาตินะครับเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ โดยแบ่งออกเป็น3กลุ่มครับกลุ่มละ3ทีม และนำทีมแชมป์กลุ่มทั้ง3กลุ่มรวมถึงอันดับ2ที่ดีที่สุดอีก1ทีมนะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผลการจับสลากนี่ก็จับแม่นเหลือเกินครับมีดังนี้นะครับ กลุ่ม A ได้แก่ไทยเจ้าภาพนะครับ ร่วมสายกับกัมพูชาติมอร์เลสเตครับ กลุ่ม B มีเวียดนามมาเลแล้วก็สป.ลาวครับ กลุ่ม C นะครับอินโดนีเซียเมียนมาแล้วก็ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ครับ โดยการแข่งขันในกลุ่ม A นะครับที่มีทีมชาติไทยจะจัดขึ้นในสนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลานะครับ ส่วนกลุ่ม B และกลุ่ม C จะเตะกันที่สนามสมโภช700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ นะครับไทยเรากัมพูชาติมอร์นะจะไปแข่งกันที่สงขลานะครับ ส่วนกลุ่มเวียดนามอินโดเมียนมามาเลเนี่ย จะไปแข่งกันที่เชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นฟุตบอลชายนะในซีเกม ในขณะที่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจะจัดกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะ กลับมาแข่งที่กรุงเทพครับในรอบรองนะครับ แล้วก็ในวันเดียวกันนะครับมีการจับสลากฟุตบอลหญิงซีเกมครั้งที่ 33 มีทั้งหมด 8 ชาตินะครับเข้าร่วมแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีมโดยทีมแชมป์และรองแชมป์ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเช่นเดียวกันครับ โดยผลการจับสลากแบ่งกลุ่มมีดังนี้นะครับ ฟุตบอลประเภทหญิงนะครับซีเกมกลุ่ม A นะครับไทยเจ้าภาพ ร่วมกลุ่มกับกัมพูชาอีกแล้วครับ ร่วมกลุ่มกับสิงคโปร์อินโดนีเซียนะครับ กลุ่ม B ได้แก่เวียดนามเมียนมาฟิลิปปินส์และก็มาเลครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงในซีเกม 2025 นี้นะครับจะใช้สนามกีฬาแข่งขัน 2 แห่งได้แก่ สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับ และสนามภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีครับ นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันก็เราก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็มันมีข่าวขำมีเรื่องหนึ่งครับ คือติมอร์เลสเตนะมาโวยนะครับผู้จัดการแข่งขันไทยนะครับว่าลืมใส่ชื่อทีมฟุตบอลซีเกม ของติมอร์ลงไปคือพูดง่ายๆไม่ได้ใส่ชื่อทีมติมอร์ลงไปนะ โดยทางด้านนะครับบิ๊กแนทนะครับรองประธานกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย นะครับก็แจ้งกลับคืนไปยังติมอร์เลสเตนะว่า เหตุที่ไม่ได้ใส่ลงไปอ่ะมันไม่ใช่เราแกล้งหรือเราลืม แต่เป็นเพราะติมอร์น่ะ ไม่ส่ง list รายชื่อฟุตบอลเข้ามาเองครับเหมือนจะไม่ส่งฟุตบอลเข้าแข่ง <laughs> นะครับ ติมอร์มาโวยนะพอติมอร์กลับไปเช็คภายในกันดูแล้วก็จริงๆด้วยครับติมอร์ไม่ได้ส่ง นะครับประเภทกีฬาฟุตบอลเข้ามาแข่งขัน ก็เลยรีบจัดการแก้ไขนะครับรีบส่งเข้ามาอย่างเร็วนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ขำๆ นะครับติมอร์เองมาโวยใส่โดยไม่คุยกันเองนะมันคงไม่ถามลูกน้องอ่ะ ลูกน้องลืม ใส่ฟุตบอลมาด้วยนะ ในที่สุดก็เรียบร้อยครับโดย ติมอร์เองเนี่ย นะครับในฟุตบอลนะครับประเภทชายเนี่ยเขาอยู่ร่วมสายกับเรานี่แหละครับร่วมกับกัมพูชานะ ไทยเราอยู่ร่วมกับกัมพูชากับติมอร์นี่นะครับเป็นข่าวคราวนะ ที่น่าเป็นห่วงส่วนหนึ่งนะครับผมเองใจลึกๆผมเป็นห่วงนะ ครับว่าช่วงเวลานี้กัมพูชา ยังไม่สมควรที่จะมาร่วม นะครับจอยกับไทยหรอกครับโดยเฉพาะไทยเป็นเจ้าภาพนะ ผมเองก็ ไม่อยากพูดถึงชื่อด้วยซ้ำไปครับเพราะว่ามันขื่นขมนะ ผมอยู่อีสานใต้นะครับแล้วผมก็เห็นลูกๆและหลานบ้านผมเนี่ยโดน ระเบิดนะครับในเซเว่นนะผมรับไม่ได้ใจผมยังไม่ร้อยนะใจผมยังไม่ พูดง่ายๆว่าใจผมยังไม่เปิดอ่ะ แล้วผมคิดว่าผมจะนิ่งแบบนี้ ไปตลอดเลยแหละ คือจะผมมาทันในใจผมคนเดียวนี่แหละ ว่าจะไม่มีประเทศนี้ในใจผมว่า ผมไม่ได้โกรธไม่ได้ว่านะประชาชนเขาเนี่ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้นำและสิ่งที่กัมพูชาทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ไหว นะครับแล้วก็ณถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครนะที่จะ ฟ้องศาล ICC หรือศาลโลกหรือการดำเนินการให้กับผู้บริสุทธิ์นะครับที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ โดยเฉพาะภาพของคุณแม่นอน กอดนะครับ ลูกสาวนะครับภายในเซเว่น นะครับแล้วลูกชาย3ชีวิตแล้วยังมี เด็กอายุ8ขวบที่จังหวัดสุรินทร์อีกนะครับ ที่ต้องมาเสียชีวิต ในอ้อมกอดของคุณยาย สิ่งเหล่านี้รับไม่ได้ทั้งนั้นครับ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศนี้เนี่ย หมดความชอบธรรมทั้งหมดครับผมบอกแค่นั้นแหละในใจผมนะ อันนี้ผมพูดในฐานะผมเป็นคนไทยนะครับ ดังนั้นสิ่งนี้มันสะเทือนใจผมมาก ซึ่งนะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับผมขอพูดเรื่องนี้นิดนึงนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับว่าผมรู้สึกอย่างไร แต่ให้โกรธไม่โกรธครับ แต่ความรู้สึกพรหมทัณฑ์ คำว่าพรหมทัณฑ์นี่มีในหลักของศาสนาพุทธนะครับมีในพระไตรปิฎกนะ เป็นลักษณะที่นะครับเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวไม่สังฆกรรมถ้าเป็นพระก็คือไม่ร่วมสังฆกรรม นะครับแต่ไม่โกรธไม่ได้ทำร้ายไม่ได้อะไรแต่เรามองเหมือนเขาไม่มีตัวตน นะครับ นี่คือการเขาเรียกว่าพรหมทัณฑ์ครับลงโทษแบบพระพรหมครับ คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาวางอุเบกขาสุดคือหายไปจากจิตใจเราเลย นะครับตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด และผมก็หวังว่านะในการเลือกตั้ง ปีหน้านะเราจะมี นะครับสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศเรา และประชาชนไทยเรานะครับจะเลือกนะครับ กลุ่มบุคคลนะครับที่ มีความบริสุทธิ์นะครับรักชาติ นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอนาคตของเยาวชนเรานะครับเป็นอนาคตของประเทศเราคลิปนี้ขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง บ้านเมืองนิดหนึ่งนะครับต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง กัมพูชาเนี่ยมาร่วมสายกับไทยนี่แหละครับ ในการแข่งขันซึ่งตอนแรกกัมพูชาส่งรายชื่อมา 1,500 ชื่อ เยอะเลยครับเป็นทัพกีฬาใหญ่เลย ในสุดก็ลดลงเหลือ300นะครับ โดย300ก็ยังมีฟุตบอลชายฟุตบอลหญิง และนะครับไม่รู้จับฉลากกันยังไงครับมาอยู่ร่วมสายกับเราด้วย นะครับ พี่น้องจังหวัดสงขลาครับ นี่แหละครับ ท่านจะได้ชมการแข่งขันรอบแรกระหว่างไทยกัมพูชานะ ถ้าเป็นทีมชาย ส่วนทีมหญิงก็พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีครับ ตรงนี้ก็ช่วยกันดูแลนะครับ จุดนี้ผมคิดว่าเราควรช่วยกันดูแลว่าอย่าให้มันเกิดมีอะไรเกิดขึ้น แต่ใจผมมันฝังแล้วแหละ ฝังลึกแล้วว่า เราไม่ทำอะไรเราอยู่เฉยๆเนี่ยครับ เขาสะดุดขาตัวเองล้มเขาก็โทษเราครับ นี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันเหลือเชื่อจริงว่า มันจะมีแบบนี้ขึ้นบนโลกใบนี้นะ อันนี้ผมขอพูดหน่อยเถอะ เพราะมันเป็นเรื่องจริงนะ เราไว้ใจอะไรไม่ได้เลย นะครับ เราไว้ใจอะไรไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าเราไปต่อว่าเขานะ ตัวเขาแต่ทำตัวเองให้เราไว้ใจไม่ไว้ใจเขา นะครับ แม้กระทั่งนี่แหละครับ ตรงจุดนี้แหละ ถ้ามนตรีซีเกมจะบอกว่าเป็นความสัมพันธ์เป็นมิตรภาพระหว่างประเทศ ผมเห็นด้วย นะครับ มาแข่งได้ และผมเชื่อมั่น ว่าคนไทยเนี่ยจิตใจสูง นะครับ เราเป็นประเทศที่เป็นอารยชน และผมเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ของเราว่าดูแลได้ ทัพนักกีฬาของกัมพูชา แต่ถ้าเกิดทัพนักกีฬาของกัมพูชาสะดุดขาตัวเองตกบันไดขึ้นมาเนี่ย นะครับ แล้วมีการแถลงข่าวเนี่ย หรืออะไรก็ช่าง นะครับ ที่มาโทษไทยอีกเนี่ย ตรงนี้แหละครับ ที่ห่วงน่าห่วงกว่าเรื่องอื่น นะครับ คลิปนี้นะครับก็ มาพูดเรื่องราวให้ฟังหลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวข้องกับฟุตบอลนะผมจะทำเป็นระยะนะครับ ต้องกราบเรียนเพื่อนๆนะ ที่ติดตามช่องภคินชาแนล เกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ในระบบ Quaternity 4 ข้อ และการสร้างทีมโปรผมจะพูดเป็นระยะระยะครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น คลิปนี้นะผมจะทำก็พูดเบาๆก่อนเนี่ยเกี่ยวกับข่าวคราว ข่าวเบาๆเกี่ยวกับติมอร์เลสเตนะครับ ที่เขาลืมส่งรายชื่อทีมฟุตบอลเข้ามา แล้วก็มาโทษเราว่าเราไม่จัดฟุตบอลเขาเข้ากลุ่มนะ <laughs> อันนี้ก็เรื่องขำเหมือนกันนะครับแล้วเรื่องน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับกัมพูชาด้วยครับ ยังไงเราติดตามข่าวคราวต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์สำหรับทุกกำลังใจนะครับ ที่มีกับให้กับช่องภคินชาแนลช่องเล็กของผมนะครับ ก็สัญญาครับว่าเราจะอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไป เราจะมาแลกเปลี่ยนนะด้วยความรักฟุตบอลไทยทีมชาติไทยของเรานะครับ ไปตลอดนะครับขอให้เพื่อนๆ นะครับ ถ้าเรามีทัศนคติตรงกันนะครับ ให้เรามารวมกันอยู่ที่ช่องนี้แหละครับมาเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็คอมเมนต์นะครับ เพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่าญี่ปุ่นเคยใช้นักเตะภายในนะไปแข่งคัดเลือกฟุตบอลโลกกับตกรอบใช่ครับ ผมพูดมาตลอดเลย ญี่ปุ่นไม่กล้าทำหรอกครับ อย่างมากก็ใช้สำหรับแข่งขันกีฬาในโซนเอเชียเท่านั้นครับ แต่ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ระดับชิงแชมป์ทวีปหรือว่าไปบอลโลกเนี่ย ญี่ปุ่นไม่กล้าใช้นักเตะภายในหรอกครับ ทั้งที่เจลีกสูงกว่าเรานะ ตรงนั้นเป็นเรื่องจริงครับ มีอะไรแลกเปลี่ยนกันได้ครับในช่องนี้ครับ เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันครับในฐานะครอบครัวฟุตบอลไทย หรือ Thailand Family นะครับ เป็นฟุตบอล Family ของเรานะครับ อันนี้เป็นหลักการใหญ่เลยนะ เดี๋ยววันหลังนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปนะ ถ้ามีโอกาสผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องหลักการ Quaternity 4 ข้ออย่างละเอียด ให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไทยต้องรักคนไทย ไม่เหยียดเชื้อชาติ ลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติ กลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนล คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภา ช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภา ช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์
อเล็กซานเดอร์ ทองละเอียด วาเตอร์โร SK แห่งศึกสวีเดน ซิลวา แม็กเซต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อชิตพล คีรีรมย์ ชวา เบนเอาสบก เยอรมัน พีวัต ฟินบราวน์ คาลู ทีมชาติเยาวชนเยอรมัน สกอต คอนสเตเบิล ดันดียูไนเต็ด ทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์ เอราวัณ กาเนีย โอลิมปิกลียง ราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส จูด ซึมซับเบลอ ดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัท เหมือนตา ชนาธาน เข็มดี แพทริก กุสตาฟสัน โปโบ เมศาสตร์วิไล เบน เดวิส นิโคลัส มิเคลสัน แพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทย ไม่เหยียดเชื้อชาติ ลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติ กลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนล คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภา ช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภา ช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์ อเล็กซานเดอร์ ทองละเอียด วาเตอร์โร SK แห่งศึกสวีเดน ซิลวา แม็กเซต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อชิตพล คีรีรมย์ ชวา เบนเอาสบก เยอรมัน พีวัต ฟินบราวน์ คาลู ทีมชาติเยาวชนเยอรมัน สกอต คอนสเตเบิล ดันดียูไนเต็ด ทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์ เอราวัณ กาเนีย โอลิมปิกลียง ราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส จูด ซึมซับเบลอ ดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัท เหมือนตา ชนาธาน เข็มดี แพทริก กุสตาฟสัน โปโบ เมศาสตร์วิไล เบน เดวิส นิโคลัส มิเคลสัน แพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภา ช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกร สายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร